มดแดงห้วยแถลงสวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาแนะนำโปรโมชั่นค่ะจากทาง Yamaha
พูดถึงเรื่องมอเตอร์ไซค์ไม่ต้องนึกถึงใครมีเราอยู่ตรงนี้อีฮงมดแดงไง
เริ่มต้นด้วย Yamaha Finn ค่ะ
จะรุ่นใหม่ยี่ห้อไหนมีบริการให้คุณทำใจ
กล้าที่จะฟิน ฟินกว่าก็โดนกว่า ตัวนี้ประหยัดน้ำมันถึง
จะคันเล็กคันใหญ่ผ่อนได้สบายมากอีฮงเขาจัดให้มันไม่ใช่เรื่องยากค่างวดไม่หนักไปผ่อนได้สบายมากจ่ายได้ใน
96.16 กิโลเมตรต่อลิตรเลยนะคะ พร้อมบัตรเติมน้ำมันของปตท 500 บาทเลยค่ะ ของ Yamaha Finn
เซเว่นถือว่าชิลมากสินเชื่อใจดีดอกเบี้ยเราการันตีอีฮงไม่เอาเปรียบใครคิดดีทำดีของแถมตั้งมากมายแต่เราจัด
พิเศษแถมหมวกตรงรุ่นกันไปเลยค่ะเป็นหมวกของ Yamaha Finn นะคะ
ให้ฟรีๆจับมือกันหน่อยเซหากว่าคุณเชื่อใจ
โปรพิเศษไม่ได้มีเฉพาะ Yamaha Finn นะคะ เดือนนี้ทุกรุ่นลุ้นรับบัตรกำนัล Yamaha ใจดีช่วยผ่อนค่ะ ไปดูรุ่นอื่นกันเลยค่ะ ตัวนี้เป็น Yamaha Grand Filano ตัวใหม่ล่าสุดค่ะ ไฮบริด แล้วก็สตาร์ทด้วยระบบกุญแจรีโมทนะคะ รุ่นนี้ ตัวนี้ Yamaha NMAX ค่ะ ก็เข้าร่วมรายการเหมือนกันค่ะ
ไม่ว่าจะใกล้จะไกลไม่มีปัญหาแต่อย่างใดมีครบทุกจังหวัดภาคอีสานประเทศไทยซอกแซกไปตามอำเภอซื้อขายสบายใจดูแลเหมือนคำมิตรขอแค่คุณไว้ใจเรื่องอะไรครบครันไม่ต้องห่วงเรื่องราคามาตรฐานที่เรามีเหนือกว่าทุกอัตราอยากจะวิ่งอยากจะซิ่งขอแค่คุณบอกมาอีหงจะจัดให้ไม่ต้องเสียเวลาสินเชื่อใจดีดอกเบี้ยเราการันตีอีหงไม่เอาเปรียบใครคิดดีทำดีของแถมตั้งมากมายแต่เราจัดให้ฟรีๆจับมือกันหน่อยเซหากว่าคุณเชื่อใจ
แค่เพียงซื้อ Yamaha ก็ได้ลุ้นรางวัลเลยค่ะ ตัวนี้เป็น Yamaha Fino 125i ค่ะตัวใหม่ล่าสุดค่ะ พิเศษสุดๆกับ Yamaha Fino 125i ค่ะตัวนี้จะมีของแถมเป็นเซตดูโอนะคะ เสื้อของ Fino 125i ค่ะตรงรุ่นเลยนะคะ แล้วก็จะมีเป็นหมวกค่ะ หมวกของ Fino 125i ค่ะตัวนี้แถมให้เลยนะคะ
ไปกับตามหัวใจดวงดาวส่องแสงเป็นพยานเราจะเคียงข้างกัน จับมือฉันไว้ อีหงมดแดงเร็วแรงเหนือใคร การบริการเทไปทั้งใจเราอยู่ตรงนี้
ออกรถวันนี้สามารถลุ้นบัตรกำนัลมูลค่า 50,000 บาท และมีรางวัลอื่นๆอีกมากมายจากทาง Yamaha ค่ะ มูลค่าบัตรกำนัลทั้งหมด 20 ล้านบาทค่ะ สอบถามเพิ่มเติมได้ที่ร้านเลยนะคะ Yamaha MT ค่ะ ตัวนี้ Yamaha Aerox ค่ะ Yamaha Grand Filano ค่ะ Yamaha Fino 125i ค่ะ ออกรถวันนี้ Yamaha รับประกันใน 5 ปี แถมฟรีทะเบียนพรบ 1 ปี ของแถมพิเศษของ Yamaha Finn ค่ะ
ดูแลทุกวินาทีแค่เชื่อในรัก
โปรดีๆ แบบนี้รีบมาจับมาจองเป็นเจ้าของนะคะสำหรับ Yamaha ค่ะ ยังไงถ้าลูกค้าสนใจก็โทรมาได้เลยนะคะ แล้วก็เพจร้านค่ะ จะขึ้นให้ด้านบนเลยนะคะ มดแดงมอเตอร์สาขาห้วยแถลงค่ะ แล้วมาเจอกัน EP หน้านะคะ สวัสดีค่ะ
ทุกวินาทีแค่เชื่อในรัก